เดินทางกันเลย ทริปนี้ค่ะ พาน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนเบญจมานุสรณ์จันทบุรี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เดินทางทัศนศึกษากันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว น้องๆจะมาดูหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งนะคะ มาฟังกันค่ะว่าการเดินทางครั้งนี้น้องๆมีความรู้สึกกันอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยจ้า
รู้สึกปลอดภัยค่ะ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องประตูฉุกเฉิน แล้วก็หน้าต่างฉุกเฉินค่ะว่าอุปกรณ์อยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
รู้สึกปลอดภัยเพราะว่าพี่ๆมาสาธิตให้ดูก่อน
มีประโยชน์ค่ะ เพราะว่าเราจะไม่เป็นอันตราย ถ้าเรารู้ว่ามันออกตรงไหนอยู่จุดไหนบ้าง ถ้าเราไม่รู้เลย เราอาจจะแบบติดอยู่ข้างในหรือว่าออกไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถูกใจ
แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ที่นั่งสบาย
ชอบค่ะไม่ไม่มีตรงไหนชำรุดเลยค่ะมันเหมือนใหม่หมดเลยค่ะ
อุปค่ะ เหมือนใหม่ อุปกรณ์ครบครันค่ะ
สนใจเดินทางเป็นหมู่คณะ เป็นกรุ๊ปใหญ่ กรุ๊ปเล็ก แค่กดโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง พี แอล พร้อมบริการค่ะ